วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีดทันโตะงานคนไทยนะครับผมมาให้เราลับคมแต่งหล่อนะครับผมเล่มนี้เป็นเหล็ก S50C ครับผมนะฮะก็ใบมีดนะครับผมผ่านการใช้งานมาระดับหนึ่งนะแล้วก็มีสนิมเริ่มขึ้นนะครับผมเนี่ยฮะสนิมเป็นจุดๆเล็กๆนะเดี๋ยวซูมให้ดูครับผมเนี่ยฮะจุดเล็กๆแต่น่ากลัวนะเล็กแต่ลึกครับผมพวกนี้นะครับผมอย่าประมาทนะสนิมจุดเล็กเนี่ยน่ากลัวกว่าสนิมแผ่วงกว้างนะครับผม ใบดาบนะครับผมก็จะดูเป็นงานขัดใสนะลับคมแบบมีดพับเป็นเส้นคมนะครับผมความคมนะมันไม่เหลือแล้วครับผมเนี่ยตะกุยก็ไม่เข้านะต้องผ่านะครับผมผ่าแล้วอัดเข้าไปเลยนะถึงได้ฉีกอย่างนี้ไม่เป็นไรครับลับคมแต่งหล่อเพิ่มแล้วเป็นไงมาชมกันครับผมก็หลังจากที่ลับคมนะแล้วก็ขัดขุ่นให้นะครับผมเนี่ยฮะมันเป็นอะไรที่ปฏิเสธไม่ได้นะว่ามีดญี่ปุ่นต้องมาคู่กับฮามอนครับผมมันถึงจะดูเป็นมีดญี่ปุ่นนะครับผมโอ้โหเล่มนี้สวยเลยนะครับผมแล้วก็แก้ไขการลับคมเป็นแบบไม่มีชั้น layer นะครับผมลับคมเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับผมนี่ฮะสวยงามมากมีฮามอนแล้วมาดูความคมกันนะครับผมความคมหามุมจิกติดกดเลยชึบนะครับผม มุมสวยเลยนะครับกดกระดาษมาตรฐานร้านเราชวับสบายๆสุดยอด ศัตรูไม่กลัวคนที่แข็งแกร่งแต่กลัวคนที่ล้มลุกขึ้นมาได้ทุกครั้ง